รอดูครับ
ครับผมทุกคนฝากเพลงน้องอาอาย โฟร์อีฟ ด้วยนะครับกับเพลงคิสคิด
คิดคิดนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ฝากเดวค่ะพี่
ร้องร้องร้องยังไงนะร้องยังไง
อะไรนะคะ
ร้องยังไงนะ
เอาละ โอเค เดี๋ยวหนูขอทำมากว้างๆก่อน โอเค
เก่งมาก
อุ้ยหนูเขินอะ
เดี๋ยวพี่กดเอฟเฟกต์ต้อนรับให้เอาปะ
เอาเอาเลยพี่เติร์ด
และนี่คือ
พร้อมนะ
อาอาย โฟร์อีฟ
เฮ้ยทำได้ไงอะโอเคค่ะ <coughs> เอาจริงเหรอคะ
เอาเลยมาขนาดนี้ละ
อันอันนี้เรื่องจริงเหรอ อันนี้เรื่องจริง
จริงจริงจริง
โอเค หนูหนูจะร้องจริงๆแล้วนะ <sighs> หนูว่าหนูกดดันอะ โอเค โอเค โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เพลงอะไรนะคะ
คิดคิดไงคิด
คิดคิด
อ๋อคิดคิด
คิด
โอเค เอ้ยทำไมหนูโลกอะไรเนี่ย หนูขอโทษนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำไมเสียงหนูหัวเราะหนูเป็นอย่างนี้ โอเค หนูขอโทษจริงๆ
ที่เธอคิด
ขอบคุณพี่แจ็คกี้ที่ร้องเพลง โฟร์อีฟ ให้ โฟร์อีฟ ฟัง
<laughs>
<laughs>
ฮ่า หนึ่ง สอง สาม ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน ประมาณนี้แล้วกันค่ะ
เย้
เย้
นึกว่าเปิดแผ่น
โหเพราะมากเลยนี่ขนาดมาร์กหน้าอยู่นะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ปรบมือ นั่นน่ะสิคะ นี่หนูทำอะไรลงไป
อย่าลืมเข้าไปฟังกันนะครับคิดคิดแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู
สุดยอดสุดยอด
เอ็ม วี จึ้งมาก
เย่ขอบคุณค่ะ
ครับส่วนใครที่เต้นได้ก็อย่าลืมไปทำ challenge กันด้วยนะครับ
อืม พี่ๆสองคนก็เต้นได้นี่คะ เดี๋ยวหนูรอดู challenge อ่ะ
อ้าวแจ็คกี้เรามี content แล้วล่ะ
เอาละ
ใช่
วันที่สิบแปดอ่ะ
เฮ้อ
ได้เลย
โอเค
เต้นคิดคิด
ได้เดี๋ยวไปแกะท่ามา
เดี๋ยวหนู โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เย่เดี๋ยวหนูลงเลยละกันค่ะ <laughs> พี่
ได้ครับผม
ๆสวัสดีค่ะ รอติดตามผลงานต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันนะฮะ
ไปผม